เครดิต หนึ่งพัน รับได้ทุกคนที่ BKK เก้าเก้าเก้า ง่ายๆ แอดไลน์ at BKK เก้าเก้าเก้า ที เอช คลิกลิงก์ได้เลย สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้ง chelsea ครับ เรามาดูข่าว chelsea ช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง chelsea ในช่วงเช้าของวันนี้ chelsea คึกคักเมาส์แวนเนอร์นำซัดพาเลตของวิเอรามีซาฮาเป็นทีเด็ดเลยนะ โดยงานนี้ทางโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea เพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ เกมนี้ยังไม่พร้อมใช้งานโรเมลู ลูกากู ที่เพิ่งจะคว้ามาจากทางอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ต้องพึ่งแนวรุกอย่างทางไคส์ฮาวเวิร์ด เมสันเมาส์ และก็ทิโมแวนเนอร์ ส่วนทางคริสตัลพาเลซนั้นของกุนซือปาทริกวิเอราหวังทีเด็ดจากทางวิลฟริดซาฮาลุ้นมีแต้มในเกมเปิดหัวภารกิจในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยงานนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลภารกิจนะครับแมตช์รายการแข่งขันเชลซีปะทะกับทางคริสตัลพาเลซนัดเปิดหัว ซึ่งจะเจอกันในวันนี้จะเตะกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เตะกันที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ถ่ายทอดสดทางช่อง ทรู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เริ่มทางฝั่งเชลซีกันก่อนก็แล้วกัน โดยงานนี้สิงห์คารามเชลซีนั้นทีมอันดับที่สี่ของทางศึกฟุตบอลอังกฤษและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสั้นก่อนเพิ่งจะคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพนะฮะได้สำเร็จจากการเอาชนะบียาร์เรอัลในการดวลจุดโทษไป หกต่อห้า หลังเสมอกันใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ขณะที่ผลงานเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่นพวกเขาเอาชนะทั้งบรอนมัธและก็อาร์เซนอลด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ก่อนที่จะเสมอกับทางสเปอร์ไป สองต่อสอง หากเทียบกับทางเมื่อฤดูกาลก่อนซีซั่นนี้สิงห์บลูมีการปรับทัพไม่มากมายนักโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการปล่อยนักเตะออกจากทีมไม่ว่าจะเป็นโอริเยชิรู วินบรีกาบายโล ฟิกาโยชุมรีรวมไปถึงวินบรีกิมอร์ที่ปล่อยให้นอริซิตี้ยืมตัวไปใช้งาน ส่วนฝั่งขาเข้านั้นพวกเขาเพิ่งจะได้ตัวโรเมลูลูกากูจากทางอินเตอร์มิลานกลับมายังถิ่นเก่าด้วยค่าตัวที่สูงเป็นสถิติของทางสโมสรถึงประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นแข้งตัวหลักป้ายแดงเพียงแค่รายเดียวเมื่อนับจากจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามโทมัสทูเคิลนั้นได้ออกมายืนยันแล้วว่าทางลูกากูจะยังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เนื่องจากยังต้องทำการกักตัวกันอีกต่ออีกนิดหน่อยส่วนสภาพความพร้อมของทีมตำแหน่งอื่นๆนั้นเชลซีจะขาดแค่อาคิมซีเยสที่บาดเจ็บบริเวณไหล่ในเกมล่าสุดขณะที่ทางเอ็นโกโรกองเต้ต้องรอเช็คสภาพความฟิตกันอีกครั้งนอกจากนั้นแข้งตัวหลักที่เหลือยังคงฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามกันอย่างครบครันโดยสามเซนเตอร์น่าจะส่งเซซ่าอาซูริโกตาอันโตนิโอ เบรติเกอร์และก็เคิร์ตซูมายืนคุมหลังบ้านส่วนวิงแบ็กสองข้างจะเป็นริสเจมและก็มาโกส อารอนโซมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมาเตโอโควาซิสลงจับคู่กับทางจอร์จินโญ่ ขณะที่สามประสานในแนวรุกจะเป็นเมสันเมาส์ ไคส์ฮาเวิร์ด และก็จิโมแวนเนอร์ โดยมีทางคริสเตียนพูลิซิสเป็นตัวสอดแทรกในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมของทางฝั่งคริสตัลพาเลซงานนี้นะฮะ ผู้มาเยือนจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนั้นจบอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลก่อนทำผลงานในการเล่นเกมปรีซันได้อย่างยอดเยี่ยมหลังคว้าชัยได้ ห้า นัด และก็เสมอ หนึ่ง นัด โดยไม่แพ้ใครเลยทว่าทีมที่พวกเขาอุ่นแข้งได้นั้นเกือบทั้งหมดนะฮะเป็นทีมที่มาจากลีกรองทั้งสิ้นมีเพียงแค่วัตฟอร์ดทีมเดียวเท่านั้นที่ซีซั่นนี้อยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสำหรับการเปลี่ยนแปลงในซีซั่นนี้นะฮะพวกเขาปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นแอนดรอย ทาวเซน แกรี่ เคฮิล สกอต เคน เวน เฮเนซี่ เจมส์ แมคคาชี มามาดู ซาโก แพทริก ฟานอันโฮ และก็คอนเนอร์ วิลแฮมนะฮะแต่ทางฝั่งทางขาเข้าเนี่ยกลับมีนักเตะหน้าใหม่เพียงแค่สองรายเท่านั้นได้แก่มาร์ค เกฮี และก็โจอาคิม แอนเดอร์เซนส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้รอยเฮสันจะหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งหลายราย เช่น เอเบเรชี เอเซ่ เนธาน เฟอร์กูสัน และก็ยูก้า มิเรนโยวิช ที่ไม่พร้อมลงสนามรวมทั้งคอนเนอร์ การาเกอร์ ที่ไม่สามารถลงเล่นกับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ ส่วนแกนหลักไม่เหลืออย่างทาง ก็เฟฟรี สรุฟ จอแดน อายิล คริสติยอง เบนเทเก้ และก็วิลฟรีด ซาฮา ยังพร้อมลงสนามนะ โดยคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ทางฝั่ง chelsea นั้นจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะ ก็ได้แก่ เอดูอาร์ เบนจี้ เจโก้ ซิวา เคิร์ต ซูมา อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ เซซ่า อัสริโกตา เอ็งโกโรกองเต้ จอร์จินโย มาร์กอส อารอนโซ ไคส์ ฮาเวิร์ด เมสัน เมาส์ และก็จิโมเบเนอร์ ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ โกอิต้า นาธาเนียล ไคร มาร์ค เคฮี โจอาคิม แอนเดอร์เซน ไทริก มิเชล ลูก้า มิเรนโยวิช ชีกู คูยาเต้ เจฟฟรี ชรุป จอแดน อายิล คริสติยอง เปนเตเก้ และก็วิลฟริด ซาฮานครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดนั้น ทางฝั่ง chelsea นั้นก็จะมี วันที่ สามสิบ เดือน ห้า สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะแมนซิตี้ไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ แปด เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะบอร์นมัธไป สองต่อหนึ่ง วันที่ หนึ่ง เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะอาร์เซนอลไป สองต่อหนึ่ง วันที่ ห้า เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอกับทางสเปอร์ไป สองต่อสอง และวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ชนะวิยาเรอัลเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นก็จะมีวันที่ สาม เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ชนะสตีเวนิชไป สองต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ชนะอิปสวิชทาวน์ไป หนึ่งต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอชาตันไป สองต่อสอง วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเรดดิ้งไป สามต่อหนึ่ง และวันที่ เจ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ชนะวัตฟอร์ดไป สามต่อหนึ่ง โดยผลวิเคราะห์งานนี้ chelsea นั้นเพิ่งจะคว้าแชมป์แรกในสมัยนี้ ซึ่งถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนจะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการได้อย่างสวยสดงดงาม แต่จากการที่พวกเขาต้องทำศึกหนักมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทำให้นักเตะหลายคนอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าอยู่บ้างนะ ตรงกันข้ามกับทีมเยือนได้ฟิตซ้อมและก็พักฟื้นร่างกายแบบเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามด้วยขนาดของทีมสิงห์บลูที่ใหญ่กว่าขุมกำลังนักเตะที่มีศักยภาพที่ดีกว่า พาพาเรตนั้นอยู่บ้างพอสมควรรวมทั้งสถิติการพบกันที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เมื่อ chelsea สามารถเอาชนะปราสาทเรือนแก้วในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์มาแล้วถึงเจ็ดนัดติดต่อกัน ทำให้ยังคงเชื่อได้เลยว่าแม้เกมรอบแรกของซีซั่นนั้นมักจะไม่ใช่เกมง่าย และอาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องอึดอัดกันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วสิงห์สงคราม chelsea น่าจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซพาประเดิมเก็บสามแต้มแรกของฤดูกาลไปได้แบบไม่มีปัญหาด้วยผลต่างประตู สองต่อสาม ประตูนั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่า chelsea นั้นจะสามารถย้ำแค้นได้อีกครั้งไหมเป็นนัดที่แปดของทาง chelsea ต้องรอลุ้นกันในเกมเกมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แทมมี่พร้อมเปิดโอกาสย้ายไปที่โรม่าโดยทางแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของทาง chelsea ตกเป็นข่าวว่าพร้อมเปิดใจสำหรับการย้ายทีมไปร่วมทีมโรม่าแล้วโดยสโมสรจากทางอิตาลีเสนอค่าเหนื่อยอยู่ที่ หก ล้านยูโรต่อฤดูกาลเพื่อตัดโอกาสอาร์เซนอลในครั้งนี้ โดยทางเทโก้ปินโตผู้อำนวยการการกีฬาของโรม่ายังคงอยู่ในลอนดอนต่อไปหลังจากมีการเจรจาแบบตัวต่อตัวมาแล้วเป็นเวลากว่าสองวันและก็มีรายงานมาว่าพลพรรคลอสเซลี่ได้กำหนดเส้นตายเอาไว้ในวันเสาร์นี้ ล่าสุดทางลาริพับลิก้าเปิดเผยแล้วว่ามีการพัฒนาแล้วในวันศุกร์โดยทางโรม่านั้นได้เสนอเงินค่าแรงให้กับทางดาวเตะวัยสามปีรายนี้จำนวนกว่า หก ล้านยูโรต่อปีส่วนด้านทางโชเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์หมาป่าเหลืองแดงได้โทรหาเขาเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยเรื่องการย้ายทีมแล้วซึ่งเขาได้บอกว่าอันที่จริงแล้วโรม่าเนี่ย บรรลุข้อตกลงกับทางสิงห์บลูได้แล้วที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโรโดยจะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆนะฮะแต่สิ่งที่ทำให้สะดุดก็คือของตัวของอับราฮัมเองนั่นเองซึ่งกองหน้ารายนี้ต้องการจะอยู่กรุงลอนดอนต่อไปและก็หวังว่าอาร์เซนอลนั้นซึ่งเป็นทีมเชียร์ของครอบครัวจะยื่นข้อเสนอเข้ามาเขาติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วกว่า หก นัดทำไปได้หนึ่งประตูแต่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นกลับมีโอกาสลงเล่นให้ต้นสังกัดค่อนข้างจะน้อยเลยนะนะผมเป็นว่างานนี้แทมมี่อับราฮัมนะฮะต้องมาดูอนาคตของเขากันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รุยเดือดโต้คาแรคเกอร์วิจารณ์ฟอร์มตนทั้งที่ไม่เคยได้แชมป์ธุรกิจเดือดซ้ำไป โดยงานนี้ทางดาวิดรุยนะฮะออกมาตอบโต้เจมี่คาร์เกอร์อย่างดุเดือดหลังจากที่วิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นของตนกับทางอาร์เซนอล ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสองซีซั่นหลังสุดตามการรายงานจากทางเว็บไซต์ฟุตบอลลอนดอนซึ่งอดีตแข้ง Liverpool นั้นได้กล่าวถึงกองหลังบราซิเลียนอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาตลอดช่วงสองฤดูกาลในการรับใช้เดอะกันเนอร์หลังจากที่เขาคนนี้ย้ายมาจากทาง chelsea แบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า อย่างไรก็ตามลุยคนนี้ก็ได้ออกมาตอบโต้คำวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนโดยกล่าวถึงเรื่องนี้มาว่ามันฟังดูตลกบ้างนะบางทีบางคนก็พูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่เขาเหล่านั้นยังไม่เคยเป็นแชมป์เลยด้วยซ้ำไปเจมี่คาร์เกอร์เนี่ยเหรอยังไม่เคยเป็นแชมป์เลยสักครั้งพวกเขาเอาแต่พูดว่านักเตะคนนี้ไม่เหมาะสมกับลีกนี้แต่ผมเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะ คนพวกนี้เขาคงจะลืมอดีตไปแล้วคุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าดาวิดเป็นนักเตะที่ไม่เคยได้เป็นแชมป์อะไรเลยคุณจะไม่มีวันได้แชมป์หากมีดาวิดอยู่ในทีมซึ่งนั่นไม่เป็นความจริงเลยนะการให้ความเห็นคุณควรจะอยู่บนพื้นฐานของความจริงไม่ใช่เรื่องที่มีแต่ความโกหกผมขอใช้คำว่าการรับรู้นั่นคือคำอธิบายทั้งหมดเลยผมจะไม่ยอมสู้เพื่อจะเปลี่ยนการรับรู้ของคนเหล่านั้นหรอกนะพวกเขาตัดสินผมจากมุมมองแบบนี้เพราะแค่พวกเขาต้องทำแบบนั้นพวกเขาไม่ได้มีการวิเคราะห์ตัวผมอย่างถูกต้อง ผมจึงไม่ได้เสียเวลากับเรื่องนี้เลยนะลุยคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับโอ้โหนะเป็นว่างานนี้ลุยโต้เดือดคาร์เกอร์เลยว่ามันวิจารณ์เขาได้ยังไงตัวเขาเคยได้แชมป์และส่วนทางคาร์เกอร์ล่ะเคยได้แชมป์ไหม และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้ง chelsea ครับ